สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าทางไกลจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อนะครับผมชุดแท่นล้อยืนนะครับ แบบนี้นะครับ ชุดแท่นล้อยืน ครับ ตัวที่ยังไม่ได้พับเก็บนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ ชุดแท่นล้อยืนนะครับ แล้วก็ชุดขาผานนะครับ สองใบผานสองใบ ขี้เมานะครับนี่ครับสองใบผานสองใบขี้เมา นะครับ แล้วก็ล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับ นี่ครับล้อเหล็ก ตัวนี้ขนาดวงล้อยี่ยี่สิบห้านิ้วนะครับ แล้วก็ใบล้อนี่สามนิ้วนะครับ แล้วสามารถเลื่อนปรับขยับได้นะครับผมเลื่อนปรับตามร่องได้นะครับ ขันน็อตสี่ตัวเลื่อนปรับได้นะตัวนี้ สิบหกใบนะครับสิบหกใบล้อเหล็กก็ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าสั่งหมดนี่เลยนะครับ ชุดขาผานนี่ สองใบผานสองใบขี้เมาชุดขาหนึ่งขาละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสองขา ห้าพัน ชุดล้อยืนนะครับพร้อมคอจับนะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ พร้อมคอจับ ส่งลูกค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยวจะส่งไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางตัวนี้ก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง ตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ